บ้านที่ดีที่สุดคือ ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็เป็นบ้านไม้สองชั้น โจทย์คือทำบ้านอย่างไรให้ได้เรียนรู้ ผมจึงออกแบบบ้านหลังนี้มาเพื่อให้เราได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติที่สุด พื้นที่ที่ใช้สอยจริงๆก็ครัว ห้องทานข้าว ห้องนอน พื้นที่ที่เหลือก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ และใช้ต้นไม้เป็นสถาปัตยกรรม แอร์ให้ความเย็น แต่ธรรมชาติให้ความร่มเย็น บ้านที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ว่าเราคือใคร เราอยู่แค่ไหน เพราะธรรมชาติจะให้ความคิดเรา เวลาที่เราอยู่อาศัย ปฏิยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวชะ Perfect Living